สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโตปู ช่องที่มุ่งเน้นการให้ข้อมูลเกี่ยวกับยานยนต์ เทคโนโลยีทางการทหารและระบบนวัตกรรมใหม่ๆที่น่าสนใจที่สุดในยุคนี้วันนี้เราขอพาคุณเข้าสู่โลกของ ขีปนาวุธไทย 2025 หนึ่งในโครงการสำคัญที่แสดงถึงศักยภาพและความสามารถของประเทศไทยในเวทีระดับโลก ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลในเทคโนโลยีหรือสนใจการพัฒนาด้านการป้องกันประเทศ ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ เพราะเราจะพาคุณสำรวจทุกแง่มุมของขีปนาวุธไทยรุ่นล่าสุดนี้อย่างละเอียด ขีปนาวุธไทย 2025 ถือเป็นก้าวกระโดดที่สำคัญในวงการเทคโนโลยีทางการทหาร ด้วยการนำ AI และระบบวิเคราะห์ข้อมูลขั้นสูงมาใช้ในกระบวนการนำทาง ซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมายได้ในระยะไกล นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงวัสดุที่ใช้ในการผลิตตัวขีปนาวุธให้มีน้ำหนักเบาและทนทานยิ่งขึ้น พร้อมกับการออกแบบที่เน้นลดแรงต้านอากาศ ทำให้ขีปนาวุธสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วและไกลกว่าเดิม ระบบการปล่อยตัวได้รับการพัฒนาให้สามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างทันที ในด้านเครื่องยนต์และระบบส่งกำลัง ขีปนาวุธนี้ใช้เทคโนโลยีจรวดเชื้อเพลิงแข็งที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้มีอัตราการเผาไหม้ที่สม่ำเสมอ ส่งผลให้สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงและยังคงเสถียรภาพในการควบคุม ระบบส่งกำลังยังถูกปรับให้ทำงานได้ในทุกสภาพอากาศ ทั้งยังมีความสามารถในการปรับเปลี่ยนเส้นทางในระหว่างการเคลื่อนที่โดยอัตโนมัติ ทำให้เหมาะสำหรับภารกิจที่ต้องการความแม่นยำสูง และเมื่อพูดถึงการประหยัดพลังงาน ขีปนาวุธนี้ยังถูกออกแบบมาให้ใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ลดการปล่อยก๊าซและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ในแง่ของความปลอดภัยและการใช้งาน ขีปนาวุธไทย 2025 มาพร้อมกับระบบป้องกันความผิดพลาดที่ทำงานแบบเรียลไทม์เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการปฏิบัติการ นอกจากนี้ยังมีระบบการสื่อสารที่สามารถเชื่อมต่อกับฐานปฏิบัติการหลักได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย ระบบเซ็นเซอร์แบบครบวงจรที่ติดตั้งมากับตัวขีปนาวุธช่วยในการตรวจจับและวิเคราะห์เป้าหมายได้ในทุกสภาพแวดล้อม โครงสร้างตัวขีปนาวุธได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับเทคโนโลยีที่อาจพัฒนาในอนาคต เช่นระบบนำทางผ่านดาวเทียมที่มีความละเอียดสูง หรือระบบป้องกันตัวเองจากการโจมตีทางไซเบอร์ สรุปได้ว่าขีปนาวุธไทย 2025 ไม่เพียงแสดงถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของประเทศไทย แต่ยังเป็นการยืนยันถึงความสามารถในการแข่งขันในระดับนานาชาติ ทั้งในด้านประสิทธิภาพความปลอดภัยและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นี่คืออีกหนึ่งก้าวที่ทำให้ประเทศไทยเป็นที่ยอมรับในวงการเทคโนโลยีทางการทหารระดับโลก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโตปูเพื่อรับชมรีวิวและข้อมูลที่น่าสนใจแบบนี้อีกในอนาคตครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ